วันนี้ไข่มุกจะพามาเปิดมุมใหม่พร้อมกับคาเฟ่ที่เพิ่งคว้ารางวัล Architizer A+ Award 2024 ในหมวดร้านอาหารขนาดใหญ่ถึง 2 รางวัลค่ะ ซึ่งเป็นรางวัลระดับโลกที่นักออกแบบทั่วโลกส่งผลงานมาเพื่อเข้าชิงรางวัล ที่นี่มีชื่อว่า harudot CHONBURI by NANA Coffee Roaster คาเฟ่ที่กำลังถูกพูดถึงและคนนิยมมามากๆตอนนี้ค่ะ คุณเนมสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ใครอยู่กับคุณเนมนะคะ ผู้จัดการร้าน harudot CHONBURI by NANA Coffee Roaster นั่นเอง วันนี้เรามาทำความรู้จัก harudot มากขึ้น เริ่มที่คอนเซปต์ของที่นี่แล้วกันค่ะ มีคอนเซปต์ยังไงบ้างเหรอคะ
ครับผม เราอยากออกแบบให้ตัวร้านนะครับมีความน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็เมื่อผู้ที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็หรือว่าเป็นลูกค้าเนี่ยเข้ามาที่ร้านนะก็จะรู้สึกได้รับประสบการณ์ใหม่แล้วก็มีความรู้สึกใหม่ๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ อย่างแรกที่ต้องถามเลยคือ harudot มีความหมายไหมคะ
ฮารุดอทเนี่ยครับสามารถแยกออกเป็นได้2คำเนาะ
ค่ะ
คำแรกคำว่าฮารุครับฮารุมาจากภาษาญี่ปุ่นครับแปลว่าฤดูใบไม้ผลิมันเหมือนการเริ่มต้นการเจริญงอกงามพอมาควบรวมกับคำว่าดอทแล้วอะครับมันเลยกลายเป็นคำว่าจุดเริ่มต้นสำหรับสิ่งใหม่ๆประมาณนี้ครับ
มันก็คือตามคอนเซปต์เลยว่าแบบว่าเข้ามาแล้วเหมือนแบบได้เจอที่ใหม่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆถูกไหมคะ
ใช่ครับมันก็จะไปเชื่อมโยง
แล้วอย่างพื้นที่อลังการตื่นตาตื่นใจขนาดนี้ทีมออกแบบทำงานร่วมกับใครบ้างเหรอคะ
ทีมออกแบบเราจะแบ่งเป็น2ทีมนะครับทีมแรกตัวอาคารเนี่ยจะเป็นทีม IDIN Architect ส่วนออกแบบด้านนอกที่เป็นสวนนะครับก็จะเป็นอยู่กับดินออกแบบและจัดสวนครับ
โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ 2 ต่อจากที่นานาบางนา พอเขาจะขยาย ตัวแบรนด์เขาออกไปที่ต่างจังหวัดอะเป็นฮารุดอทเนี่ยมันอาจจะต้องมีความแบบเป็น destination มากกว่าที่ใหม่ที่เป็นฮารุดอทเนี่ยมันถูก set up แบรนด์ครั้งแรกเพื่อให้ออกไปที่ต่างจังหวัด โดยที่ไม่ได้ใช้แบรนด์นานานะเป็นแบรนด์ฮารุเขาก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าเกิดแล้วเป็นการออกไปครั้งแรกแล้วมันไม่ตุ้มตามไม่ success เนี่ยมันก็จะมีปัญหากับแบรนด์เหมือนกันนะครับแล้วเนื่องจากที่ดินมันไม่ได้มีอะไรเลยแถวนั้นมันไม่มีอะไรน่าสนใจไม่มีอะไรดึงดูด เราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้ดึงคนไปให้ได้ เราก็เริ่มกลับไปคิดถึง branding ก่อน ก็กลับไป study เอ๊ะฮารุมายังไงทำไมต้องชื่อฮารุดอทถ้างั้นเนี่ยเราอยากจะทำ architecture ยังไงให้มันจะสื่อถึง meaning ตัวนี้ได้ พอถึงวันที่มาดู site ครับคราวนี้เจ้าของที่เขาก็โชว์รูปส่งมาในไลน์บอกผมมีต้นไม้ที่ผมชอบมากเลยนะแบบเอาไปอยู่ใน landscape ได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจเพราะเราเห็นฟอร์มมันครั้งแรกเรารู้สึกว่าต้นอะไร <laughs> ไม่รู้ ก้อนๆอย่างเงี้ยเราก็ชอบมากเลยเอ้ยถ้างั้นเนี่ยเราต้องเล่นต้นไม้ต้นนี้แหละแทนที่จะไปอยู่กับ landscape เนี่ยเราจะใช้มันในอาคารแล้วนี่แหละถ้า HARUDOT มันหมายถึงการเติบโตการเริ่มต้นใหม่เนี่ยถ้าเรามาผนวกกับต้นไม้ที่ทาง owner อีกคนอยากได้เนี่ยแทนที่เราจะให้ต้นไม้เนี่ยมันเป็น landscape ของอาคารเราคิดว่าถ้าต้นไม้เนี่ยมันเกิดขึ้นในอาคารเลยมันจะเป็นยังไงเหมือนกับปลูกเมล็ดต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วมันก็เติบโตขึ้นมาพร้อมๆกับ architecture สุดท้ายมันก็งอกออกมาแล้ว architecture ก็ ผลิตัวเหมือนเปิดเผยให้ต้นไม้ต้นนี้ออกมาเรารู้สึกว่าถ้าแบบนี้มันจะสื่อได้ถึง branding แล้วก็สื่อได้ถึงจุดเชื่อมโยงของเจ้าของจากนั้นเนี่ยมันก็สร้าง contrast ในความรู้สึกคือเนื่องจากด้านนอกเนี่ยถ้าเห็นภาพก่อนที่จะไปทำน่ะ มันคือถนนแห้งๆแล้วก็ ลานแห้งๆ <laughs> ไม่มีอะไรเลยแล้วเราก็คิดว่าหนึ่งเราอยากได้ความเป็นจริงของวัสดุมันคงต้องเป็นไม้มันดูนุ่มแล้วมัน connect กับคนได้มัน warm มันให้ความรู้สึกอบอุ่นส่วนด้านนอกเนี่ยเราเลือกที่จะไม่ใช้สีไม้ที่เป็น natural wood จริงๆเพราะว่ามันจะกลืนไปกับ surrounding คราวนี้แบบสีดำเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่านิ่งสงบแล้วมันยังสร้างตัวตนให้มัน mass ขึ้นมาแล้วก็พอมันเป็นดำปุ๊บเนี่ยมันดูสงบนิ่งดีแต่ในความสงบนิ่งมัน contrast มันมี2ความรู้สึกในตัวเองอะแต่ว่าพอเข้าไปด้านในปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนเลยเราต้องการให้มันเป็นแบบสีแบบ natural wood จริงๆพอเข้าปุ๊บมันจะรู้สึก warm มันก็เลยเกิด contrast ระหว่างข้างนอกข้างในมันเป็นฉากหลังที่เวลาคนถ่ายภาพอะไรก็แล้วแต่มุมไหนก็แล้วแต่มันจะรู้ว่าที่นี่คือ HARUDOT
เดินเข้ามาแล้วสังเกตเห็นชัดมากเลยคือตรงที่นั่งตรงนี้ค่ะไม่ค่อยเห็นคาเฟ่ที่มันมีที่นั่งแบบเป็นโค้งเป็น
ครับ
curve แบบนี้เลย
ครับ
อันนี้คือมี concept ยังไงบ้างเหรอคะ
มันจะคล้ายๆกับตัวริบบิ้นดำล้อไปตามอาคารนะครับแล้วก็จะมีลักษณะสูงต่ำแตกต่างกันไปตามการใช้งานเลยครับถ้าตัวที่ต่ำที่สุดอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเก้าอี้ถ้าระดับสูงขึ้นมาหน่อยก็จะกลายเป็นโต๊ะวางเครื่องดื่มวางอาหารได้แล้วก็
ค่ะ อืม
สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็จะเป็นชั้นวางของเป็นเคาน์เตอร์ครับ
ที่นี่เขาแบ่งโซนยังไงบ้างเหรอคะคุณเนม
ครับที่นี่จะจัดเป็น3โซนหลักๆนะครับเมื่อเดินเข้ามาโซนแรกก็จะเป็นจุดรับเครื่องดื่มที่เราคุยกันไปนะครับแล้วก็จะเป็นติดกับอาคารที่2ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนหลักในการรับลูกค้าเลยครับก็จะมีทั้งโต๊ะตรงกลางแล้วก็โต๊ะที่อยู่ตามมุมจุดต่างๆเพื่อให้ลูกค้าได้นั่งรับประทานอาหารกับเครื่องดื่มแล้วก็โซนถัดไปอีกก็จะเป็นโซนห้องประชุมครับกับห้องน้ำที่จะอยู่เป็นโซนท้ายสุดเลยครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ แต่ว่ามีหนึ่ง detail เล็กๆค่ะที่ไข่สังเกตเห็นก็คือเหมือนมันจะมีตัวหนังสือสลักอยู่ตามโต๊ะเก้าอี้ต่างๆ
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นการดีไซน์ของทางร้านด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆในการดีไซน์ครับ
ที่เห็นอยู่ข้างๆอันนั้นคือต้นไม้จริงเหรอคะ
ใช่ครับเป็นต้นไม้จริงเลย
อืม
คือทางเราก็อยากให้ตัวอาคารน่ะมีต้นไม้ที่เติบโตขึ้นมาจากในอาคารด้วยลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยชอบมาถ่ายรูปกันครับ
อ๋อแล้วก็ออกมานี่ก็จะเป็นโซนด้านนอกอีกอันนึงถูกไหมคะ
ครับผม
อันนี้ตั้งใจทำเป็นโซนแบบนั่งเล่นด้านนอกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ จริงๆก็ตั้งใจเป็นโซน Pet Friendly ด้วยครับ ทั้งทางโซนด้านนอกฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยครับ
อ๋อก็คือพาน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงของคุณมาเที่ยวเล่นที่นี่ได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็คือเหมือนด้านหน้าที่แบบว่าให้ความโปร่งแล้วก็ดูธรรมชาติได้อย่างเต็มที่
ครับผม ครับผมก็จะเป็นอีกโถงหนึ่งที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับด้านหน้าทางเข้าเลย
อันนี้คือเมนู signature
ใช่ครับ ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่ทาร์ตครับ
อ่า
เป็น signature ที่มีเฉพาะสาขาเรา harudot ชลบุรีครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเครื่องดื่มครับ เครื่องดื่มอันนี้เป็น Dirty ก็จะเป็น
Dirty
กาแฟที่ข้างล่างเป็นนมครับ แล้วก็ top ด้วย oil กาแฟด้านบน แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะมีแค่เฉพาะสาขาเราครับ ชื่อว่า Pink Beach จะ เป็นใช่ครับ
Pink Beach
จะเป็น base น้ำลิ้นจี่ Honey Lemon Grapefruit Soda ครับ
ก็คือเป็นเมนูที่ถ้าเกิดใครแวะมา harudot ชลบุรีก็คือต้องสั่งตามนี้เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็ชอบถ่ายรูปเนี่ยไข่แนะนำว่า harudot ชลบุรีเป็นที่ที่เหมาะกับคุณแน่นอนค่ะ แล้วก็วันนี้ไข่ขอขอบคุณคุณเนมมากนะคะ ที่พาเดินชม harudot ชลบุรีที่นี่ แต่ว่าอย่างที่คุณเนมบอกไปตอนแรกนะคะ ว่านอกจากตัวอาคารแล้วเนี่ยที่นี่ก็มีสวนที่สวยมาก เดี๋ยวช่วงต่อไปไข่พาเดินชมสวนค่ะ รับรองว่าร่มรื่นแน่นอนค่ะ